สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางตำลาวของเรานะคะ งวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด งวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ทุกคนคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยค่ะทุกคนนะคะ แนวทางตัวนี้นะคะ เป็นแนวทางของอาจารย์ปัญญานะคะ แนวทางของอาจารย์ปัญญา เราก็จะรีบทยอยลงให้นะคะ ทุกแนวทางตามลงตามลาวนะคะ เพราะว่าลาวพัฒนานะคะ ชนกันกับรัฐบาลไทยนะคะ แอดจะสรุปให้ไวนะคะ วันนี้เดี๋ยวรีบทำแนวทางเลยค่ะ สรุปให้ไวนะคะ ทุกคนก็รอรับชมรับฟังนะคะ เตรียมรับข้อมูล เตรียมรับแนวทางกันเด้อ เตรียมแคปกันเลยนะคะ ทุกคน เอาเก่งกันเข้าไปบาทนี้รัฐบาลไทยกับลาวพัฒนาชนกันแถมเป็นวันโกนนะคะ วันศุกร์นี้เป็นวันโกนนะคะ ห้ามพลาดสถิติเด็ดขาดเลยนะคะ ทุกคน อาจจะใช้ด้วยกันได้นะคะ อาจจะใช้ด้วยกันได้ เอา เอฟ ซี ว่าขอทวนอีกรอบหน่อยแอดสถิตินะคะ ยังไม่ได้ดูเลยว่าซานอ่าเดี๋ยวเด้อนี่ของอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคนแนวทางอาจารย์ปัญญาเดี๋ยวแอดทวนอีกรอบวันโกนนะคะ วันโกนนี่เขียนไว้แล้วนะคะ หวยวันโกนก็สิบ่ออกเลขอันสูงบ่คะนี่เนาะ เลขมงคลจะมาอีกไหมนะคะ เลขมงคลเนาะ แต่ว่าหลักร้อยที่ยังไม่มานะคะ ก็คือ สามค่ะ ยังไม่เดินนะคะสามยังไม่เดินค่ะทุกคนที่เหลือเป็นเลขมงคลนะคะ วันโกนนะคะ วันโกนนะคะหวยวันโกนเลขออกต่ำอยู่เด้อวันโกนเลขอยากสิออกต่ำอยู่ค่ะเจ็ดสี่หนึ่งนะคะ ที่มันเคยออกนะคะเจ็ดสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งนะคะ ก็ โอ้แต่ว่าวันศุกร์นี่เดินเกือบทุกทุกตัวเลยนะคะ เดินเกือบทุกตัวนะคะ เกือบเสมอกันหมดเลยนะคะ ถ้าเป็นสถิติเนาะนี่ เดินเกือบทุกตัวนะคะ หลักร้อยที่เดินดีเป็นเจ็ดเดียว หนึ่งสองสามเจ็ดสามห้าสองนะคะ เอาตามนี้เลยนะคะเก้าสองศูนย์สองโอ้ถือว่าเดินหลายอยู่ด้วยจ้ะนี่ เดินเดินเดินเยอะเลยค่ะ เกือบเสมอกันเลยนะคะ พวกนี้เนาะ โอ้คือจึงเลยค่ะ เอามาดูแนวทางของอาจารย์ปัญญานะคะ เด่นล่างก็ไม่พลาดนะคะ แต่ว่าตัวเจาะไปไม่ได้นะคะ มาตัวเดิมนะคะ มาตัวเดิมเนาะมันเอาบนลงล่างนะคะ ใช่ไหมคะ งวดก่อนนี้สองแปดรู้สึกว่าจะออกบนนะคะหวยงวดนาสิบ่สองเจ็ดบ่จ้ะ เอาจักแล้วก็วนเวียนออกอยู่แถวเลขมงคลนี่แล้วนะคะ พอได้ออกแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ทุกคนนะคะ พอเดี๋ยววนเวียนแล้วมันก็สิวนเวียนอยู่แถวๆนี่แหละค่ะ อาจารย์ก็ให้ไปที่ตัวเดิมนะคะ มันมาสองแปดนะคะ มาตัวเดิมจริงๆค่ะ แต่ว่ามาสองแปดนะคะ เด่นห้าหกนี่ไม่เข้านะคะ ตัวเด่นตัวเด่นนี่เนาะ เอา น่าเสียดายนะคะ นี่ถ้าตัวนี้เป็นเจ็ดนะคะ เอฟ ซี ได้โต๊ดเลยเนาะนี่นะคะ จะได้สองเจ็ดแปดนะคะ อาจารย์ให้สอง สองห้าแปดเนาะ สองห้าแปดมันออกสองแปดนะคะ โอ้หลักร้อยมากเป็นแปดจ้ะ เป็นแปดเป็นเก้านะคะ ห้าหนึ่งสองนะคะ ห้าหนึ่งสอง แปดเจ็ดสองนะคะ อู้ถ้าหามาอยู่นี่เรียบร้อยเลยดินี่ มันออกแปดเจ็ดสองนะคะ ทุกคนแม่นบ่ แปดเจ็ดสองเนาะ แอดเขียนถูกนะคะ ล่างนะคะ สองแปด โอ้ตัวเสียดาย มาตัวเดิมนะคะ มาตัวเดิมจริงๆ แต่ว่าไม่ใช่สองห้านะคะ มาสองแปดนะคะ มาสองแปดเนาะ เอามาดูงวดนี้กันนะคะ วันที่สามสิบเอ็ดนะคะ ขอให้ไทยอยู่ส่วนไทยนะคะ ไทยอยู่ส่วนไทยเนาะ แนวทางนะคะ ลาวก็อยู่ที่แนวทางตัวเองนะคะ ขอให้แนวทางตรงปกนะคะ ทุกคน มันเฮงมักไปอันเขียนเลียดแนวทางอัน ลาวพัฒนาชอบไป รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยนี่ นั่นล่ะค่ะ ก็สิไปลาวพัฒนา มันสิเขียนเลียดไปแนวนั้นเด้บาดนี้ เป็นชอบเป็นนะคะ เอามาดูกันนะคะ ทุกคนแนวทางเนาะ แนวทางของวันศุกร์นะคะ วันศุกร์วันโกนนะคะ นี่เนาะ วันศุกร์วันโกนที่หนึ่งนะคะ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แนวทางของอาจารย์ปัญญาให้ไปที่เด่นหนึ่งสองนะคะ เด่นหนึ่งสอง อาจารย์บอกว่ามันคือวนเวียนอยู่ตัวเก่าแท้อาจารย์ก็เฮ็ดได้ตัวเก่าๆนี่เนาะ อ่า ลองดูเด้ออาจารย์บอกว่า เอ้า คือวนเวียนอยู่ตัวตัวเก่าแท้ว่าซั่น หวยจะมาตัวเดิมอีกไหมนะคะ จะ จะดักไว้ได้ไหมทุกคน เอาหนึ่งสองนะคะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า นะคะ เน้นนะคะ หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด นะคะ สามตัวบนนะคะ ชุดสามตัวบนอาจารย์ให้ไปที่นะคะ สามหนึ่งเจ็ด สามสองเจ็ด สี่หนึ่งเจ็ด แล้วก็สี่สองเจ็ด นะคะ มาตัวเดิมว่าสันอาจารย์ว่าเนาะ อาจารย์ว่า เอ้า แนวทางทำไมมันวนอยู่ตัวเดิมเพิ่นว่า หวยบ่แม่นสิออกตัวเก่าอีกบ่จ้ะ เอาสองเจ็ดอาจจะลงล่างอย่างนี้บ่ค่ะ สองเจ็ดอาจจะลงล่างไม่แน่นะคะ นี่นะคะในของอาจารย์ปัญญานะคะ สำหรับท่านเผื่อที่ที่อยากจะมอบน้ำจงน้ำใจให้อาจารย์เนาะ ก็ตามนี้เลยนะคะ แต่ว่าเด่นล่างไม่พลาดนะคะ เด่นล่างเดี๋ยวอาจารย์ให้มาค่ะ อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ให้มาใหม่ค่ะ อาจารย์ว่าคำนวณซะก่อนบางท่านชอบเออเด่นบนเด่นล่างเนาะ เอาลองดูนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นแนวทางเนาะ แนวทางของสูตรอาจารย์ปัญญาค่ะ แคปเลยนะคะ เอาเอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปัง อย่าลืมเด้อทุกคน แนวทางอันรัฐบาลไทยนะคะ กับลาวพัฒนานะคะ ออกพร้อมกันเลยนะคะ ออกพร้อมกันเด้อ เอาขอให้หมานนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านหมานเฮงปังกันละค่ะ ไปตัวไหนก็ดีนะคะ ขอให้โชคดีกันทุกท่านเด้อ โห ขอให้ลาวอยู่ลาวนี่แหละค่ะ ไทยก็อยู่ส่วนแนวทางไทยเนาะ มันชอบยิ่งมันยิ่งชอบสลับกันนะคะ นี่ละเม็ดเดียวเอ็ดนี่ละเอ็ดว่าเป็นตาย่านอยู่จ้ะ เดี๋ยวรีบทยอยลงแนวทางให้เลยนะคะ เพราะว่ามีรัฐบาลไทยด้วย เอฟ ซี จะวุ่นนะคะ เอฟ ซี จะวุ่นเนาะ เดี๋ยวจะพยายามสรุปให้ได้ไวที่สุดนะคะ นี่แหละค่ะ วันนี้นะคะ สรุปแน่นอนนะคะ แอดฟาวเฮ็ดก่อนเว้าก็เว้าเถอะ เดี๋ยวทยอยลงคลิปนะคะ แนวทางให้ เอฟ ซี เลย ทยอยทำคลิปด้วยแล้วก็ชุดสรุปให้ด้วยนะคะ ไว้ถ้าพรุ่งนี้เช้าจะทันอยู่บ่ พรุ่งนี้เช้า เอฟ ซี ว่าทันอยู่บ่ เพราะว่ามันมีรัฐบาลไทยด้วยเด้ค่ะ รัฐบาลไทยกับลาวพัฒนาชนกันเนาะ เอาคืนนี้ก็เก่งลาวเด้ค่ะ เอาลาวไปกินซะก่อนจากคืนนี้เนาะ ชุดบนเป็นบนชุดล่างเป็นล่างนะคะ แอดทยอยเริ่มทำแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวอัดคลิปให้ค่ะ อัดคลิปให้นะคะ รอรับชมรับฟังเลยนะคะ แนวทางใครว่างๆนะคะ ก็เข้ามารับชมรับฟังเลยจ้ะ มาเข้ามาเอาแนวทางกันเนาะ จะได้หมาน จะได้เฮง จะได้ปังไปด้วยกันนะคะ โอ้ แนวทางทยอยลงเพียบเลยค่ะ เตรียมลงเพียบเลยนะคะ แอดก็นอนหัวกระตื่นค่ะ <laughs> ฝันเดี๋ยวจะมาเล่าฝันให้ฟังนะคะ เล่าตอนนี้บ่ได้ เล่าตอนนี้ไม่ได้นะ กระซิบก่อน กระซิบก่อน กระซิบ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า